สวัสดีค่ะวันนี้เราจะพามาดูบ้านที่เรากำลังรีโนเวทนะคะจากบ้านทรงไทยล้านนา เป็นบ้าน คลาสสิกโมเดิร์น มาดูกันค่ะว่าวันนี้เราทำอะไรไปแล้วบ้าง หน้าบ้านจากตรงนี้เรา ทำหลังคายื่นออกมานะคะแล้วก็ ตรงนี้เราได้ขยายเพิ่มเติมมา
อย่างเงี้ยเหรอ
อีกหนึ่งห้องจากเดิมเป็นบ้านสองห้องนอนหนึ่งห้องน้ำแต่ตอนนี้เราขยายห้องนี้ขึ้นมาค่ะเป็นสามห้องนอนสองห้องน้ำค่ะเดี๋ยวตามมาดูห้องแรกกันเลยนะ ห้องแรกนะคะเป็นห้องที่เราต่อเติมขึ้นมาห้องนี้จะมีขนาด สามจุดห้าคูณสี่เมตร แล้วก็หลังคาสูง ฝ้าก็จะสูงตามส่วนเลยค่ะ ช่างชื่ออะไรคะ
ชื่อบัวฮะ ช่างบัว
มาดูห้องต่อไปเลยค่ะ ห้องนี้นะคะเราทำการเปลี่ยนวงกบประตูแล้วก็เข้ามาดูกันเลยค่ะ ขนาดสี่คูณสี่ ห้องนี้เป็นห้องเดิมเนาะเราต่อเติมห้องน้ำไปเป็นขนาด หนึ่งจุดห้าคูณสอง เมตร ตัวห้องน้ำจะอยู่ด้านนี้ส่วนนี้คือที่เพิ่มเติมมาจะเป็นห้องแต่งตัวตอนนี้ช่างกำลัง จับเสียมแล้วก็หาระดับก่อฉาบ นะคะห้องนี้เป็นห้องอันนี้ห้องผนังเดิมเนาะเป็นผนังเดิม แล้วก็ฝั่งนู้นกำลัง จับเสียมแล้วก็เดี๋ยวจะฉาบก่อฉาบ ช่างทำอะไรคะ
ผสมปูนจับเสียมครับ
ห้องนี้เป็นห้องที่สามเนาะห้องนี้เรากำลังจะทำการ ซ่อมแซมจากหน้าห้องตรงนี้นะคะที่เห็นรอยนี้ก็คือ ผนังเดิมเนี่ยมันเกิดอาการร้าวเราก็เลยจะทำการสกัด แล้วก็จะทำการซ่อมโดยการโป๊ะฉาบนะคะแล้วก็จะเก็บสีใหม่ ด้านในห้องก็คือจะเป็นห้องกว้างๆขนาดสี่คูณสี่ อันนี้ยังไม่ได้ทำอะไรสภาพเดิมจะเป็นประมาณนี้นะคะ เดินเข้ามาดูได้ค่ะ เป็นประมาณนี้เนาะ ค่ะ ตอนนี้ช่างกำลังยิงฝ้าเนาะอันนี้ฝ้าห้องครัวนะคะ
อ่ะคือละของใครไม่รู้ อันนี้วัดระดับน้ำ
พอเรายิงฝ้าเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะทำการ ฉาบแล้วก็จะทำการขัดแล้วก็จะทาสีอันนี้เป็นขนาดห้องครัวเนาะที่เรา กั้นห้องต่อเติมเพิ่มส่วนตรงนี้ก็จะเป็น จะเป็นซิงค์น้ำที่จะไว้ล้างจานนะคะเดี๋ยวเราจะกั้นก่อขึ้นมาให้แล้วก็ส่วนตรงนี้จะเป็นส่วนของครัวร้อนที่จะมีเตาแก๊สนะคะแล้วก็จะมีหน้าต่างให้ทุกจุดเลยนะคะ ช่างทำอะไรคะ
วัดระดับน้ำฮะ หน้าต่างเราทุกบานต้องได้มาตรฐาน ระดับน้ำ